ถึงก็อีนางก็บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเด้พี่น้อง ตะกี้นี่ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าบ่มีเวลา อันน้ำซงน้ำซอส พวกเนื้อ พวกไก่ พวกอิหยังที่เฮ็ดแล้วนี่ต้องเขียนเวลาติดบอก เฮ็ดมื้อใดก็เขียนมื้อนั้นพี่น้อง เขียนเวลาติดบอกเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างต้องเป็นระบบ อันนี้เจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดเอาไว้แล้ว อีนางก็มาต่อเขียนเวลงเวลาติด เสร็จแล้วกับข้าวรอลูกค้ามาเอา รอลูกค้ามาเอา นี่เขียนติดเอาไว้ เวลาคนเขามาตรงมาตรวจเขาก็จะ เวลาเขาขอเบิ่งจั่งซี้จะได้บ่มีปัญหา อันนั้นอะไร น้ำจิ้ม น้ำไก่ สเต๊ะ ค้ามาเอาหรอวะ Tusen tack. เวลาคนมีเจ้าหน้าที่มาตรวจจั่งซี้ มันจะได้บ่มีปัญหา เขียนเอาไว้ เขียนชื่อ แล้วก็เขียนวันที่ เพราะว่าของแต่ละอย่างมันก็มีอายุขัยของมันนะ แต่ก็ของที่เฮ็ดมาก็เหลือบ่เคยอันนี้ดอก เดี๋ยวก็เบิด แป๊บๆก็เบิด เพราะว่าตู้เย็นอยู่นี่นี่ ตู้เย็นมันบ่ได้ใหญ่อะนะ แป๊บๆก็เบิด วันนี้วันที่ 28 บ่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าอีนางจะต้องกลับไทยพี่น้อง เพราะว่าใบขับขี่ของพ่อใหญ่สิเบิดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอให้ใบขับขี่เบิดอายุไปเฮ็ดใหม่มันสิยุ่งยากพี่น้อง คันเกิดว่าอยากได้เลยก็จ่ายเงินแพงจั่งซี้นะ ของพ่อใหญ่เขาเบิดปีหน้า ปีหน้าเดือนมีนา เอ้ย ปีหน้าเดือนมีนา ก็จะต้องไปต่อ ต้องไปต่อ แต่ว่าของอีนางเนี่ยเบิดอีกปีหนึ่ง เบิดอีกปีถัดไป ก็คืออีนางจะต่อเลยบ่ได้ เพราะว่ามันเหลือโดนโพด มันเหลือนานโพด ก็จะต้องไปลงไปบ้านอีกปีหนึ่ง แต่จะให้กลับทุกปีบ่ได้ดอกพี่น้อง ตังค์บ่ได้มีหลายปานนั้น และอีนางก็บ่ได้มีงานประจำนะนะ ยังเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่ บ่ได้มีเงินหลายปานนั้นที่จะต้องกลับทุกปี กลับแต่ละปีมันก็ใช้เงินหลาย โดยเฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินก็ปาไปแล้วพี่น้องเอ้ย คนละหมื่นกว่าโครน คนละหมื่นกว่าโครน ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ 40,000 บางสายการบินมันก็ราคาบ่ท่อกันเนาะ สายการบินแต่ละสายการบินมันก็ราคาบ่เท่ากัน จะมาให้กลับทุกปีตายพอดี จนตายพอดี เก็บน้ำซอสก่อน โอ้ย เจ็บเข่าพี่น้อง นอกจากว่าจะเฮ็ดกับข้าวขายและให้ลูกค้าแล้ว เราต้องทำความสะอาดนำเด้พี่น้อง เฮ็ดทำความสะอาดในตู้ แล้วร้านนี่ตู้เตอร์มันเป็นแบบเป็นไม้ บ่แม่นตู้สแตนเลส เนี่ยเป็นไม้แบบเนี้ย นะ เป็นไม้อัดแบบนี้ เฮ้ย เมื่อย เวลาหน้าหนาวอะ เวลาหน้าหนาวอากาศมันเย็นจัดเนาะ ไม้มันก็จะเป็นน้ำ มันก็จะเป็นน้ำระเหยเป็นไอ ขึ้นราพี่น้องเอ้ย ขึ้นรา เพราะว่าอากาศมันชื้น อากาศมันหนาวจัดเย็นจัด แล้วอากาศมันชื้น ไม้มันชื้น มันก็ขึ้นรา เออ ลูกค้ามาตัวนี้ พอขึ้นราแล้ว เฮาก็ต้องทำความสะอาด Hei. Hallo?
En nummer 15.
En nummer 15, hvilken kjøtt?
Jeg kan få biff.
Ja. Det var det?
Ja.
Vær så god.
Skal vi se. Ja.
10 minutter.
Ja.
ค่ะ สั่งผัดกะเพราเนื้อ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้าก่อน ต่อ ลูกค้ามาพร้อมกันสามเจ้า เจ้าละออเดอร์ จะว่าเจ็บเข่าไปเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือเจ็บเข่าวะแต่ ตู้เก็บของอ่ะ มันมีสองชั้นเนาะ ตู้เก็บของชั้นล่าง ชั้นเทิงก็บ่เท่าใด ชั้นล่างเนี่ยติ เฮาต้องนั่งเอาเข่าลงจังซี้ บางทีนี่นั่งนาบไปกับพื้นเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องก้มลงไปเช็ดข้างในนะ เห็นบ่ ลงไปขัดนะ ตะกี้นี่ราขึ้นเต็มเลยเด้ ราดำๆ มา อันนี้นางขัดออกแล้ว อันนี้ตู้นี่ยังพอไคแน่ เพราะว่ามันมีสองประตู มันก็สิกว้างแน่จักหน่อย แต่ว่าตู้นี่ติ นี่ประตูเดียวเนี่ย นี่ประตูเดียว แล้วเบิ่งเก็บของเนี่ย อันนี้นางเช็ดแล้ว อีนางต้องก้มนอนนาบไปกับพื้น เข้าไปเช็ดข้างในพี่น้องเอ้ย ค่ะ โทรมาอีกอะ Hei, Bun Thai Takeaway, vær så god. โอ้ย เมื่อยตัวละ
Jeg skulle bestilt en svinekjøtt i sursøt saus.
Ja, det var det?
Ja.
Ja, 15 minutter.
15 minutter.
Ja.
Takk skal du ha.
Ha det.
Ha det.
ค่ะ สั่งผัดเปรี้ยวหวานหมูอีกแล้ว เฮ็ดกับข้าวลูกค้ากับพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าถ่ายคลิปในที่ทำงานเนี่ย มันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ถ่ายบ่ต่อเนื่อง เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวปิด เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวปิด เฮ็ดกับข้าวพี่น้องให้ลูกค้าก่อน สิมืดแล้วพี่น้อง 6 โมงละ 6 โมง 10 นาที ยังบ่ได้อยู่ 3,000 <laughs> ยังไม่ได้เลย 3,000 โอ้ย ช่วงนี้เบิ่งไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็มีแฮงตั๊วละ มีแฮงถ่ายคลิป เพื่อสิได้รวยคือเขา <laughs> สิอ่อนเพิ่นบ่แม่นหยังดอก สิอ่อนเพิ่น เก่งคักเก่งแน่พี่น้องเอ้ย คนอีหยัง เก่งคักเก่งแน่ มีแฮงฮึดสู้ ถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งเพื่อได้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆ งามๆ คือเขาพุ้นเด้ <laughs> เอ้า ลูกค้าตะกี้นี่ไปไสละ ผิวอีนางแห้งแบบนี้ค่ะ ผิวคนเอเชียมาอยู่เมืองนอกนี่ อีนางเชื่อว่าเป็นกันแทบทุกคน ผิวแห้ง ทาครีมเด้อ ทาครีม นี่คือสาเหตุว่าเป็นหยังบ่สมควรที่จะต้องอาบน้ำบ่อย อยู่เมืองนอก อยู่เมืองไทยอาบมื้อละ 10 เทื่ออาบโลด แต่อยู่เมืองนอกนี่ อาบน้ำบ่อย ผิวมันแห้ง ต่อให้เฮาทาครีมเหนียวส่ำใดหนาส่ำใดก็คือเก่าค่ะ ผิวแห้งนี่เห็นบ่ อีนาง ผิวอีนางบ่เรียบ เพราะว่ามันคัน พอคันแล้วก็เกา นี่เห็นบ่ ผิวมันแห้งพี่น้อง แล้วอีนางเฮ็ดงานทำความสะอาดงานร้านอาหารนี่ มือนี่ถืกน้ำอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวล้างนั่นล้างนี่พี่น้องเอ้ย อ้าว ลูกค้าโทรมา Hei, Bun Thai Takeaway, vær så god.
Hei, jeg vil gjerne bestille, jeg.
Ja.
Kan jeg få en nummer 5?
En nummer 5.
Og så en nummer 15 med kylling.
En nummer 15 med kylling.
Ja.
Det var det?
Ja.
Ja, 15 minutter.
Ja, tusen takk.
Ja, ha det. อ่ะ สายผู้ใดโทรมา 27 นาทีที่แล้วไม่ได้รับ คือจั่งบ่เห็นมีผู้ใดโทรมานะ บ้าหรือเปล่า เฮ็ดกับข้าวก่อน ลมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย 6 โมงครึ่งจะ 6 โมง 40 แล้วค่ะ ลมพัดตึงๆ มาอีกแล้ว ลมพัดตึง <laughs> ลมมาอีกแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้พายุ มื้อนี้คิดว่าหายแล้ว มันเริ่มมาอีกแล้วจ้ะ ลูกค้าเงียบๆ อีนางก็เริ่มเก็บของแล้วค่ะ 6 โมงแล้ว 6 โมงนี่ อีนางเริ่มเก็บของละ ล้างทีละนิดทีละหน่อยพี่น้อง ล้างของทีละนิดทีละหน่อย เก็บไปทีละนิดทีละหน่อย บ่ต้องรอเวลาแบบว่าทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งนี่ก็คือครัวปิด ทุ่มครึ่งคือครัวปิด แล้วก็นอกนั้นอีกครึ่งชั่วโมงก็คือเวลาเก็บลงเก็บร้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่อีนางก็บ่รอถึงทุ่มครึ่งดอกค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีนั่นมีนี่จุกจุกจิกจิกที่จะต้องล้าง ที่จะต้องเก็บ ที่ต้องเช็ด จั่งซี้นะ นางก็เริ่มเฮ็ด เริ่มเก็บไปเรื่อยตั้งแต่ 6 โมงค่ะ มื้อนี้ได้อยู่ 3,200 ลูกค้าเงียบคัก เงียบคักเงียบแน่ เขาคือจะประหยัดเงินคือกันละ จะสิ้นเดือนนำแหละพี่น้อง จะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจจริงๆ แหละ อยู่นี่นี่ เงินเดือนของแต่ละที่สิออกบ่คือกัน สิออกบ่ตรงมื้อกัน บางที่ก็ออกสิ้นเดือนเป๊ะ บางที่ก็ออกวันที่ 10 บางที่ก็ออกวันที่ 12 จั่งซี้นะพี่น้อง ออกบ่คือกัน ส้ม ส้มน้ำหลายๆ แต่ก็เปรี้ยวอยู่ บ่ค่อยหวาน เปรี้ยว นะคะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ โอ้ มื้อนี้ได้เฮ็ดงานได้ถ่ายคลิปหลายคลิปอยู่ตั๊วนี่ ถ่ายไปเว้าไป บางทีเมื่อยๆ มันบ่มีหยังเว้าก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง มันบ่ฮู้สิเว้าหยังก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ที่บ่เคยถิ่มกันไปไสเนาะค่ะ <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ